สวัสดีครับ ชื่อพีจาก igohub.com ผู้แต่งหนังสือรวยเงินล้านล้านออนไลน์นะครับ ผมมีความตั้งใจที่จะใช้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ของผมในการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยมาแบ่งปันให้ผู้คนนะครับสำหรับคนที่อยากเอาจริงต้องการประสบความสำเร็จทำธุรกิจผ่านออนไลน์เนี่ยผมยินดีที่จะช่วยตั้งแต่เริ่มต้น ชนิดที่ว่าจับมือทำเลย จนธุรกิจของคุณตั้งหลักได้นะครับ ยินดีที่รู้จัก เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ ผมพีจาก igohub.com นะครับ วันนี้ผมก็จะเอา หัวข้อเรื่องของการขายสินค้าผ่าน Lazada มาแบ่งปันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ คือผมอยากจะเล่าลักษณะที่ว่าตั้งแต่วันแรกที่ทางเจ้าหน้าที่ Lazada ติดต่อผมนะครับ ให้ผมรู้จักกับระบบนี้นะครับ แล้วก็อยากจะให้ผมมาแบ่งปันให้เพื่อนๆที่ทำธุรกิจออนไลน์หลายๆท่านนะครับ รู้จัก Lazada เผื่อสามารถที่จะ วางขายสินค้าผ่าน Lazada ทำยังไงด้วยตัวเองนะครับ ผมก็ได้เข้าไปศึกษาแล้วก็ คิดว่าน่าสนใจแล้วที่สำคัญคือผมกลับมาลองทำด้วยตัวเอง ลองผิดลองถูกติดอุปสรรคอะไรแก้ปัญหาต่างๆ จนในที่สุดก็สามารถเอาสินค้าขึ้นไปขายผ่าน Lazada ได้ แล้วก็ ที่น่าสนใจคือมียอดขายเราด้วยนะครับ ก็จะนำประสบการณ์ทั้งหมดมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังนะครับ เพื่อนๆสามารถทำได้อย่างแน่นอนเลยครับ ก่อนอื่นผมพูดถึงก่อนนะครับว่าทำไมจะต้องเป็น Lazada Lazada มันดียังไง ข้อ 1 เป็นที่รู้จัก ทุกวันนี้ถ้าพูดถึงนักช็อปออนไลน์นะครับ น้อยคนที่จะไม่รู้จัก Lazada เลยจริงไหมครับนะครับ หลายๆคนแล้วก็นักช็อปส่วนใหญ่ซื้อของเคยซื้อของกับ Lazada มาทั้งนั้นเลยครับ คือภาษาของผมนะครับ ผมอยากจะพูดถึงว่า Lazada เนี่ยเป็นลักษณะกลายตอนนี้กลายเป็นมินิ Google ไปแล้วมินิ Google แปลว่าอะไร คือปกติคนเขาจะหาซื้อของต่างๆ นานาเนี่ย ปกติเขาจะ search Google แต่ตอนนี้พฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนแล้ว บางคนอยากจะหาซื้อของรวมทั้งผมด้วยบางครั้งนะครับ คือผมอยากจะได้สินค้าอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมาก แทนที่ผมจะ search Google ผมไม่ search Google แล้ว ผมไป search ใน Lazada เลยครับ มันตอบโจทย์ตรงกว่า แล้วก็ ขายของบน Lazada มีข้อดีอย่างหนึ่งเลย คือจะเสียค่าใช้จ่ายให้กับ Lazada ก็ต่อเมื่อสินค้าชิ้นนั้นขายได้แล้วเท่านั้น ซึ่งจะไม่เหมือนกับการทำการขายช่องทางออนไลน์อื่นๆ เช่นปกติคุณจะต้องโปรโมทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซื้อโฆษณาต่างๆนะฮะเพื่อให้คนรู้จักคุณมากขึ้น ซึ่งตรงนั้นมันมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วแหละ แล้วคุณก็ยังไม่รู้เลยว่าค่าใช้จ่ายตรงนั้นที่จ่ายไปนั้นน่ะตกลงจะขายได้หรือไม่ได้ ซึ่งจะต่างจาก Lazada Lazada คือแบบ คุณ ฝากได้เลย ฝากที่ Lazada ได้เลย ขายได้เมื่อไหร่ ค่อยเกิดค่าคอมมิชชั่นค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไป อีกอย่างหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งคือ Lazada เองมีระบบที่ดีคอยรองรับนะครับ ระบบนี้มีหลายระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการชำระเงินที่หลากหลายนะครับ ใครที่มีบัตรเครดิตก็สามารถที่จะซื้อผ่านบัตรเครดิต บางครั้งซื้อผ่านบัตรเครดิต มีส่วนลดอีกต่างหาก แล้วนอกจากระบบบัตรเครดิตนะครับ ยังสามารถที่จะชำระหลายช่องทาง โดยเฉพาะช่องทางเก็บเงินปลายทาง ซึ่งผู้ซื้อหลายๆคนนิยมนะครับ เพราะว่าไม่ต้องกังวลนะว่าโอนไปแล้วไม่ได้ คือของมาเงินไปดีที่สุด แล้วระบบสั่งซื้อหน้าร้านของ Lazada เองก็ไม่ได้ยุ่งยากสะดวกสบายนะครับทำให้คนซื้อง่าย แล้วถ้ามองในฝั่งผู้ขายเอง Lazada เองก็มีระบบ Seller Center ให้กับเอาไว้ดูแลผู้ขายให้ผู้ขายใช้แล้วก็ดูแลผู้ขายด้วยนะครับ คือ Lazada เองก็เอาความรู้ต่างๆที่ผู้ขายอยากรู้เนี่ยรวบรวมไว้ เขาเรียกกันว่าเป็นเขาตั้งชื่อเลยแหละครับ ว่าเป็น Lazada University เพราะฉะนั้นคุณมีอะไรสงสัย คุณรับรองเลย คุณหาคำตอบได้จาก Lazada University ด้วย แล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคือตัว Lazada เองเนี่ยจะใช้งบของตัวเองคือไม่เกี่ยวกับผู้ขายเลยนะ จะควักเงินงบประมาณของบริษัทตัวเองเนี่ยจัดโปรโมชั่นต่างๆ เป็นระยะระยะระยะตลอดเวลา ซึ่งจะทำให้ภาพรวมแล้ว คนที่มาซื้อสินค้าผ่านเว็บ Lazada ได้ของถูกกว่าข้างนอกจริงๆ นี่คือเหตุผลนะฮะว่าทำไมเราจะต้องซื้อของหรือว่าขายของผ่าน Lazada นั่นเองนะครับ โอเค จากการที่เข้าไปศึกษานะครับผมเองก็วิเคราะห์ออกมาสรุปได้ว่าการขายของบน Lazada เหมาะกับใคร เหมาะในกรณีอะไร กรณีแรกก็คือ ถ้าคุณมีสินค้าที่คนอื่นไม่มีอะครับ ถ้าคุณมีสินค้าที่คนอื่นไม่มี กรณีนี้คือ perfect มาก คุณขายใน Lazada สบายเลย ซึ่งบางคนก็มองว่า เฮ้ย มันมีเยอะป่ะเนี่ย ในโลกนี้มันมีเยอะเนี่ย สินค้าที่เรามีแล้วคนอื่นไม่มี ก็ยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะ อย่างหนังสือครับ ถ้าคุณเป็นนักแต่งผู้แต่งหนังสือครับ แล้วคุณไม่ขายผ่านช่องทางอื่นเลย คุณคือให้เขาซื้อผ่าน Lazada อย่างเดียวนะฮะ โดยที่คนอื่นไม่มีผู้ขายผู้อื่นเลย อย่างนี้นะ เหมาะมากเลยนะ หรือว่า คุณสามารถขายสินค้าได้ถูกกว่าได้จริง เพราะว่าต้นทุนของคุณถูกกว่าจริงๆ แบบนี้เหมาะเลย เหมาะขายใน Lazada เป็นอย่างยิ่ง หรือ คุณกำลังต้องการระบายสต็อก กรณีนี้ก็เหมาะเหมือนกัน Lazada ก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยคุณระบายสต็อกได้ดีเลยแหละครับ หรือว่า คุณไม่ได้เปิดบริษัทใหญ่โตฮะ แล้วคุณก็รับลูกค้า แล้วลูกค้าคุณรับออเดอร์ทุกวันแบบชนิดที่ว่ารับจนสายไหมอะฮะ นึกออกไหมครับ คุณโทรศัพท์มาสอบถาม แล้วก็มาโอนเงิน แล้วก็แจ้งโอนเงิน แล้วก็แจ้งที่อยู่ แจ้งอะไร คุณรู้สึกว่าแบบคุณทำไม่ไหวอะครับ คุณเหนื่อยมาก คุณต้องการมีผู้ช่วย คุณต้องการมีคนที่ช่วยรับออเดอร์ ช่วยจัดการ ระบบหลังบ้าน ช่วยจัดการเรื่องการจัดส่งอะไรให้ คุณอยากจะมีหน้าที่อย่างเดียวคือแพ็คของขายอย่างเงี้ยครับ Lazada ก็เหมาะกับคุณเป็นอย่างยิ่ง ทำให้งานคุณน้อยลง คุณจะมีเวลาส่วนตัวมากขึ้น หรือ ช่องทางสุดท้ายที่แนะนำก็คือ ไหนๆก็จะขายของแล้วอะครับ ก็ลงใน Lazada ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายจนกว่าจะขายได้ ก็อยากจะเพิ่มช่องทางการขายอะครับ แล้วก็อยากให้ Lazada ทำการตลาดให้ อย่างเงี้ยก็เหมาะในการที่จะขายของผ่าน Lazada ครับ โอเค เฮ้ยเราพูดมาทั้งหมดแล้ว โอ้ย ฟังแล้วแบบอยากขายทันทีเลยฮะ มันมีแต่ข้อดีฮะ แต่แน่นอนทุกอย่างมันก็มี2ด้านนะครับ ก็ข้อดีก็มีฮะ ข้อจำกัดก็มีเหมือนกัน ข้อจำกัดที่ผมวิเคราะห์ออกมานะขายสินค้าผ่าน Lazada มีดังนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับ คือ พฤติกรรมของผู้ซื้อ พฤติกรรมของผู้ซื้อเนี่ย ส่วนใหญ่นะ จะไม่ได้สนใจว่า ผู้ขายเป็นใครครับ คือเขาสนใจแต่ว่าเขารู้แต่ว่าเขาซื้อของกับ Lazada เขาไม่ได้แคร์ด้วยซ้ำ เขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่า ผู้ขายเป็นใคร นะฮะ แล้วยังไง เขาขออย่างเดียว คือ ราคามันถูก ราคามันถูกนะครับ หรือว่าคุ้มอ่ะ คือราคาไม่ได้ถูกที่สุด แต่ว่าซื้อของชิ้นนี้แล้วมีของแถมอันนี้ให้ฟัง เอ้ย คำนวณแล้วรู้สึกว่า ของแถมอันนี้คุ้มกว่า ก็ตัดสินใจครับ คือพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ซื้อผ่าน Lazada ส่วนมากจะดูที่ความคุ้มค่า คือหรือดูที่ราคาเท่านั้น นั่นหมายถึงว่า ถ้าคุณจะสร้างความแตกต่าง หรือคุณจะสร้างแบรนด์นะฮะ คุณก็จะลำบาก คือทำไมผมพูดอย่างนี้ เพราะว่า ในคอร์สต่างๆ ผมเคยพูดสม่ำเสมอนะครับ ว่าการทำธุรกิจนะครับ เหตุผลหลักๆ2เหตุผลเท่านั้นนะฮะ ที่ลูกค้าจะซื้อคุณ คือ 1 เพราะคุณถูกกว่า 2 เพราะคุณไม่เหมือนคนอื่น หรือว่าคุณมีแบรนด์ของตัวเองนั่นเอง คือกรณีคุณเลือก ที่จะสร้างความแตกต่าง คือคุณไม่อยากสู้ด้วยราคา นะคุณไม่อยากเกิด สงครามราคา การสร้างแบรนด์หรือสร้างความแตกต่าง เป็นสิ่งที่เป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ แต่คนที่อยู่ใน Lazada ส่วนมากเขาจะตัดสินใจด้วยที่ราคา เพราะฉะนั้น มันมีข้อจำกัด ธรรมชาติของเว็บไซต์ Lazada นะครับ มีข้อจำกัดทำให้คุณสร้างแบรนด์กับสร้างความแตกต่าง ค่อนข้างลำบาก แต่ก็ไม่ได้ บอกว่าสร้างไม่ได้ก็ยังพอมีวิธี